สามร้อย
ไม่ไม่ไม่
อีกพันหนึ่ง
โลละห้าร้อย
โลละห้าร้อยกูไม่ส่งนะ
อ้าว
กูยอมให้มันเน่าอยู่ในรถทำไปกินเอง
ก็จะส่งให้มันกินไม่ใช่เหรอ
ส่งให้ใครกิน
ก็ส่งให้พจน์กินไม่เหรอ
กินก็ว่า ให้ใครอ่ะ
ก็โลละห้าร้อยเนี่ยเดี๋ยวพาไปส่งเลย
ไม่เอา
ห้าโลสองพันห้า
ไม่มึงออกมาก็ส่ง
จะได้ได้กินพรุ่งนี้
ไม่ไม่
ไม่โอเคเหรอ
ไม่
โกฉุยโกฉุย
ที่ส่งแล้วมันลืมก็ถึงแล้ว
ข้าวมันไก่
อีกวันนึงเราก็กลับบ้านมันจะกินหมดได้ไง ไม่กินไม่กินเลยไม่ส่งเราแข็งโป๊กอยู่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เขาคือใครถึง
เขาคือคนขับรถโล
บอกว่ารถคันนี้
ไม่
นานมาก
ใครพูด
รถเก่าสองคนคุยกันอยู่มองตอตอรู้แล้ว ไอ้ที่ขับรถตู้มาสองคนเห็นหรอ ดูอยู่โอ้โหมัน แข็งแรงมากดูนี่ของมันดู ที่ขับรถตู้ต้องมานิ่มๆรถตู้ก่อนไอ้สิบล้อมาแล้ว เอาไว้สิบล้อมาก่อน เดี๋ยวมันจะเข้ามา เออเข้ามาไม่ได้หรอก
เข้ายังไง จะให้มายังไงปิดแล้ว
อะไร
เขามาถ่ายรูป
ถ่ายรูปแค่ข้างนอกเข้าไม่ได้ไงไม่ทันพวกนั้นก็ไม่รู้
เออเข้าไม่ได้ ก็ทัวร์ไงเมื่อกี้อดทนหน้าที่ทัวร์
พอเขาไปกินข้าวไง
และนี่ก็ตุ้นเหมือนกัน
กินข้าวเสร็จแล้วเพิ่งมา
นี่ก็ตุ้นอ๋อนี่พาไป
มาถ่ายรูป
ไม่ทัน
กินข้าวแล้วมา ไหว้ก็มาขึ้นรถก็ไม่ไม่ไหว้หรอกคุณปื้มแล้ว นี่ก็รู้อยู่มันรถปิดแล้วมันรีบปิดเลยห้าโมง เราอยู่ข้างในรีบปิดประตูไม่เข้ามันรีบหนีเลย
แว่น
เดี๋ยวดิ
งง
หยุด stop ก่อนจอดข้างๆแล้วคิด
กูงงมันวิ่งไปไหนไม่เดิน
ใครวิ่งไปไหน
มามา
นี่ออกมาก็มาส่งแหละหมดนั่นแหละ เพราะในรถตรง
จอดให้มันมันต้องล็อกแล้วเนี่ย
ติดอะไม่โคตรงเนี่ย
มาเชื่อกูนะม้าแบ่งสี่ลูกให้ยามสี่อีกคนละสี่ลูกแบ่งกันไปกินนะทุกแผนกในโรงแรมอีกสองวันม้าจะได้อยู่ในโรงแรมแบบสบายๆไม่ต้องไปวุ่นวาย้ด้วย
โอ ยมันจะให้เขาคนละสองลูกก็ดีใจตายหาแล้ว
เขาดูแลเราม้าก็ดูแลเขา
มาดูแลเขา โรงแรมนี่ก็ดูแลเราอยู่แล้วมันเสียตังค์อยู่แล้ววะ
ปวดกะโหลกเลยกู
ไม่ปวดก็ลง
งง
เก็บไว้สองวันยังไม่สุกอ่ะเนี่ยแข็งโป๊กอยู่ไม่ใช่เละที่ไหนหรอ
ไม่เดี๋ยวซื้อให้โพสซื้อให้อีกทีก็ได
อ๋อเดี๋ยวแบ่งไปเดี๋ยวแบ่งไป้ ไม่ใช่แบ่งไปให้เลยเนี่ย
มาแบบนี้เรากินไม่ทัน
คุยตังค์ไปแบ่ง คนละลูกนึงก็พอละไปถุงนึงไป
มาซื้อที่ห้าโลกูงง
สามถุง
อะไร
อะไรนะ
เดินออกไปกูว่าคืออะไรวะ
พอห้าสิบบาทเนี่ย
ใช่ไม่ใช่โลละห้าสิบถุงละร้อยหนึ่ง
ถูกไง ก็เมื่อกี้นี่มาบอกโลละห้าสิบ
ไม่สามโลไม่รู้กี่โล
สมชาย
สามโลครึ่ง
สมชายเดี๋ยวพรุ่งนี้นะ
มันเข้ามาเหรอ
กูจะ พรุ่งนี้กูจะส่งอาหารมาให้มึงกินนะ
อะไร
ส่งมะม่วง โลละห้าสิบบาทใหม่ๆ
ไม่ส่งไว้
เดี๋ยวจะส่งบางกอกแอร์เวย์ไปให้
ไม่ไม่เอาไปเองกูไม่ส่งห้าร้อยกูไม่ส่งอ๋อเอาในรถนี่แหละแล้วเอาไปให้แจกเขาเหลือก็เอาขึ้นรถไปแจกเขาเหลือไว้ขึ้นรถไป
เรียกขายอะไรวะ กู้ภัย
ยังไม่สุก
ก็บอกแล้วว่าให้ให้พวกพี่ที่โรงแรมเขา
ไม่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 ก็ไปให้แจกดิโว้ย
ก็มาซื้ออะไรก็หมาย
เออกูก็ไม่รู้อ่ะเรื่องจะกลับบ้านกูลืมไปกูอยู่ในรถ
มันก็เลิกตลอดแกล้งลืม
กูละร้อยมึงไม่ซื้อมึงก็ซื้อสิบถุงเลยได้ไหมอ่ะ ถุงมันเลอะอะไรเนี่ย
ซื้อทำไมสิบถุง
อันนี้ถุงละร้อยกูซื้อสองถุงเองแม่ง
หนูไม่กินมะม่วงอ่ะคุณแม่
เออสองถุงสองร้อยใหญ่ไปเลยเลยเออให้เขาไปแบ่งกันเลย เพราะว่าเก็บไว้ในรถมันก็ไม่เสียหรอกโอ้ย แข็งโป๊กแล้วมึงเด็ดมาจากต้นมันเละเละๆนะ เละๆมาพวกกูไม่ซื้อหรอก ดูแหลกแข็งยังไงหิน เออเออ มันเด็ดมาจากต้นมันจะสุกได้ไงฮะ
งั้นก็รอไปถึงบ้านก็พอดีอ่ะสุดกินพอดี อุ้ยนี่เป็นเกวียนสวยใช่
เอาถุงนึงให้ไปแจกแล้วเดี๋ยว
ใช่หรอ
ไปส่งไปรษณีย์แล้วพรุ่งนี้ออกมาส่ง
Security ร้านอะไร
เรื่องเลย
นี่มันเป็น hotel นะ
ไม่ มันปิดแล้วก็บอก
อ๋อ
ไทยไฟ hotel นะ
ปิดไปแล้วพรุ่งนี้ถึงจะมีโลละสองห้าสิบบาท
โอ้ตาย มี baby Buddha ถือแบบ
ไม่ไม่ไม่ก็บอกปิดแล้วห้าโมงก็ปิดแล้วพรุ่งนี้เช้าเก้าโมงก็เปิดพรุ่งนี้ออกมาแล้วก็มาส่ง
ภาษา ข้างหน้าเนี่ยเนี่ย
มันมีหลายที่ไม่ได้มีที่เดียว
เนี่ย
ไหน
อะไรวะซัมเบอร์ซัมเบียอะไร
ไหนเดี๋ยวก็ชนตัว
ครับป้า
สเบียงแล
ปิดแล้วจะเข้าไปไง
โอ้ยจอดตรงไหนวะเนี่ย
สเบียงแล
ไปแล้วปิดไปแล้วพรุ่งนี้ก็มา
สเบียงเล
ใช่
ไปแล้ว
จะเข้าสเบียงเลเหรอ
ใช
ได้
่
ก็ต้องมีที่จอดรถตรงนี้สเบียงเล
ไม่เอาไม่เอาไม่รีบจอดไปเลยไปเลย
เอาไปงั้นก็เซ็นทรัล
ไปส่งแถวบ้านก็ได้ยังไม่ส่งไว้
โดนด่าเลย
มันร้อยหนึ่งถุงต้องกิโลอ่ะ
หินตาหินยายไปตรงนี้
สามโลกว่าสี่โล สี่โลร้อยเดียวเนี่ย
นี่ไงทางลงนี้ไง
บอกผมจะเด็กกับผมต้นก็เลยเอามา
ทางรถตู้อ่ะ
แข็งโป๊กเลย
อืม ตามแบบเนี้ยเก่งมาก
นี่ออกมาส่ง จะลงมาทำไมไม่เอา
สุราษฎร์สุราษฎร์
ไม่ไม่ไม่ต้องลงไปเตะเอาที่ไหนเชียร์ มาอย่าลงไป
ไปไหนเนี่ย
ตรงไปตรงไปไม่เอา
อ๋อหินตาหินยาย
ที่เดียวกันแหละ
ไม่เอาเดี๋ยวขึ้นยาก
เสบียงเล
ดูที่ทางออกได้ป่ะหลังจะไปทางนี้ ไม่เอาบอกว่าไปนู่นก่อน
ทำอะไร
ไปทางนี้จะไปไหน เขาปิดแล้ว
หาทางกลับรถ
อ้าวอ้าวทางกลับรถที่ไหนล่ะ เดี๋ยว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 มันขึ้นตรงนี้เดี๋ยวมันขึ้นไม่ได้
ไม่ แสดงว่ารถตุ๊กมันชน
เอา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 
อ๋อมอไซค์มันชนกัน
เออมามา เอาเอาเอา บินดิ
แบบ
อืมมันชน
ไปไม่ลง
ผู้หญิงมันคว่ำ
เอา
ผู้หญิงมันขับลงมาแล้วมันคว่ำ
ไหนวะ เบาเบาเบา เบาเบาอีก
By restaurant
เฮ้ย
Aura Where should we go? เป็นของแม่เสบียงเล
หินตาหินยาย
โอเค
โอ้โห
I here
นี่ก็เอามาส่งเลยไหม
Sunrise
บอกคนเดียวก็ถึง
บังกะโลรีสอร์ทกับแม่
ก็เหมือนแถววันละห้าสิบบาทวันเดียวก็ถึงวันนี้ส่งถึงเลย ใส่รางไป
ไปไหนอะเธอ มาตามไกด์เลยจอดรถสามสิบบาทของตาหินยาย
อ๋ออ๋อเลี้ยวยังไง จอดตรงนี้เลย
เบลูกา
เอา
ไปดูหินตาหินยายมานู่นนู่นนู่นเขาโบกรถไปนู่น
มาสิ เอาเอา เอาหมดมึงไป
เขานึกว่ามึงเป็นอะไร
อ้าวมึงจะไปซื้อน้ำมันเพราะอะไรอ่ะจะกินข้าว
จอด
มึงลงไม่ได้มันจะกินข้าวไปรู้รู้ทำไม
หินตาหินยายมา
ไม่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  จอดตรงนี้ทำไม
หินตาหินยาย
มันมีอะไร
หินตาหินยาย
ได้เนี่ย
หินตาหินยาย
เอาข้างในไม่มีอะไรคนเยอะแยะ เข้าไปทำไม ตามก็ลงมาทำไม
อุ้ยเมื่อกี้นี้ได้เบอร์ยี่สิบสองแต่ไม่รู้ว่าคืออะไร
เอามาม้าลงไปถ่ายรูปกับเขากัน
ไม่เอา เอาให้เด็กเรือไป จะเข้าไปทำอะไรของมึง ไอ้นี่ไกด์ก็พามาเที่ยว ห่วย ตามเข้ามา มันเรียกทัวร์มา ถามที่ทางออกเขาบอกจะออกไปข้างนอก
มีสาวน้อยได้เห็นปะ ได้เห็นเอาเมื่อกี้อะที่ยืนถ่ายรูปอยู่ข้างหน้าหน้าเป็นเลนเลย
เอาเอาเอา
สาวสอง
ไอ้เหี้ยแบบนี้อีกแล้ว
คืออะไรวะ เอาตูดลงเหรอ
เนี่ยอย่างเงี้ย
เดี๋ยวกูดู
อ่า
อ๋อ
แล้วมันจะขึ้นได้ไง
จอดตรงนี้ไม่ได้เหรอ
ตามก็มาทำไมอีกอ่ะว้ายออกไม่ได้เดี๋ยวก่อนจอดตรงนี้ เอออยู่ตรงนี้ตีอย่าขึ้นไป
เดี๋ยว
เดี๋ยวมันลงไม่ได้ข้างหน้ามัน
มันไม่มีทางออก
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูหาข้าง
เลย
มันไม่มี
มึงบอกเขา
ล่าง
ทางออก
ว่า
โอเค
มึงบอกเขาว่าเดี๋ยวขอไปจอดข้างหน้าเพราะว่าข้างล่างอ่ะมันลงไม่ได้ ข้างหน้ามันติด
ขึ้นไม่ได้
เออเออเออมาติดเออ
ตอนลง บอกดีๆบอกดี
แล้วมึงจะมากินข้าวตรงนี้เหรอ จะเข้ามาทำไมตรงนี้ล่ะขึ้นไม่ได้
ๆไม่ใช่ไม่ใช่
อย่าขึ้นไปเดี๋ยวบอกว่าเมื่อคืนมันขึ้นไม่ได้มันจะขึ้นไปทำไม
ขึ้นได้แต่ลงไม่ได้
ใช่เลยแล้วมึงจะถอยไปเลยตรงนี้ถอยไป ถอยไปถอยไปถอยไป ถอยไปถอยไป พอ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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมันก่อนตรงนี้มอเตอร์ไซค์ก็จะออก ไฟจะออกก็ออกไม่ได้ไม่ได้ เอา ข้างหลังไง บอกว่ามันมีรถอยู่ก็ไป หักออกหักออก เดี๋ยวเดี๋ยวจอดจอดจอดให้คันนี้ออกแป๊บเดียว แป๊บนึงแป๊บนึง รถซ้ายมันออกก่อน มันกินอะไรตรงนี้วะ ออกไปข้างนอกแล้วมันกินอะไรตรงนี้ไม่เอาลูก โอ้ยกลายว่ารถ ปักไปเองเลย ซื้อมาเลย ไม่จอดตรงนี้ทำไมอ่ะไม่กินข้าวกับเขา ฮะ ติดใจไม่รู้ติดใจมาเข้ามาออกไปข้างนอกเลย ออกเลยออกเลย ออกเลยออกออกออก โอเคโอเคได้แล้วครับได้แล้วครับ โอ้ต้องแช่ต้องแช่แช่ต้องต้องแช่ ไม่ซื้ออะไรวะ มันไม่ซื้ออะไร
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปตรงนี้
แป๊บเดียวเอง พี่น้องมันเดินไกลไหมครับ มันเดินไกลไหมครับ เอาแค่นั้นก็ได้
เอาชีวิตชั่วบ่อยนะ
จากเสบียงเลยกลายเป็น
นอนทำไม อ๋อนี่นอนมึงเหรอ นอนอยู่ตรงนี้
ต้องมากินร้านเสบียงเลยคง
เออ
ไม่มีที่จอดรถ
ขอไม่มีที่จอดรถอยู่ตรงนี้
เหนื่อย
เออกลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้วไป ไม่ซื้ออะไรตรงนี้วะ มันขึ้นไม่ได้นี่
ไปถ่ายรูปสิบนาที
มันเป็นไฟแล้ว
เอาไง
ไกลไหม
ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนอ่ะ
ไม่ต้องไปละ
ก็จอดตรงนี้ก็เดิน
ไม่เอาไม่เอาไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวถามเขา
ไม่เอาละ
ถามคนใกล้ๆที่ได้
ไม่ต้องถ่าย
อ๋อไม่ต้องดูหรอกหมวยไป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 
ขึ้นมาเลยให้ไม่ต้องถาม เฮ้ย ไม่ต้องมาถ่ายรูปเลย
หินตาหินยาย
มันไปแล้วป่ะเขาปิด
หินตาหินยาย
อ๋อเขาบอกปิดแล้วเขาบอกปิดแล้วไม่
จะดูไหม
ต้องอ้อมไปตรงโน้นออกรถแล้วอ้อมไปตรงโน้น
เดินไปแค่นี้สิบนาทีไม่ถึงสิบนาทีสิบเมตร ถ่ายรูปแล้วกลับแล้ว เอาไง
ถามอยู่ต้องอ้อมไปตรงนู้นเดินไปตรงนี้
ไม่เดินไปแค่นี้เอง
เออแล้วจอดรถก็จ่ายเขาเลยเท่าไหร่อ่ะ
จ่ายเสร็จหมดแล้วจะไปไหมถ้าไม่ไปก็
เอาไปไปไปเจี๊ยเจี๊ยเจี๊ยไป จ่ายเสร็จแล้วก็ไปผมจะรู้ไหมก็เดินไปตรงนี้อ้อมไปแค่นี้ โทษทัดมาโทษแบงแปะ
แล้วบอกว่าไม่อยากให้ดูเนี่ยแต่ก็เห็นให้เดินไปตรงเนี้ยเข้าจุดที่เขาถ่ายรูปอ่ะ
เออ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 
เดินไปสองนาทีค่ะมาทางขวาก็เจอละ
ไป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 เจี๊ยเจี๊ยเจี๊ย
ไป สองนาทีเอง